โทษนะครับนี่ผมถ่ายวิดีโอผมกดถ่ายแล้วนะครับรบกวนช่วยถ่ายนิด
ถ้ามันกลายเป็นวิทยุชุมชนไหม
โดนครึ่งแค่
โอ้ต้องฟังจากไอ้นี่
มือถือครับ
ต้องฟังจากมือถือ 100.5ฟังไม่ได้
แต่บางช่วงก็ฟังได้นะครับจะเป็นช่วงๆครับ
อ๋อ AM 1143
ไหน AM นี่ AM
มันจะได้ 100.53 นะครับจะชัดขึ้น
ได้ AM 1143
AM ได้นะคะ
ได้ AM ได้
โอ้ย3ใช้ดีกันตอนนี้นี่แหละ
นะ
อยู่กันกี่หลังแล้วคะ
ได้ไหม
ได้เนี่ย AM 1143ใช่
อันนี้แหละฮะ ก็คืออันเดียวกัน
ครับ
โอ้สบายละ
ตอนนี้ทยอยก็ไม่อยู่แล้วครับแต่ก็อยู่ไม่เกิน10 หลังนะครับ กระจายกันไปครับ ไปกันหมดแล้วเหรอครับ
เหมือนผมเลย
นี่พอฟังได้ AM 1143
ได้ครับได้ได้
ครับผม
นี่เลยถ้าแบตหมด ปิด มีนาฬิกานาฬิกาปลุกมีไฟดูนาฬิกาตอนคืนก็มี
ครับ ครับ
ก็
เอามาถ่ายรูปแล้วส่งแล้วมอบหน่อย
นี่ ถ้าไม่มีแบตก็นี่เลย
อ๋อ
จบเลยเนี่ย
ครับ
นี่มันจะเห็นแสงไฟ
ครับ
ดูชาร์จไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย
ปั่นไฟ โอ้เยี่ยมเลย
ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่
เอาลงมอบเลยครับนี่ถ่ายรูปเลย
อ่า
ให้เห็นตัวนี้เลยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ส่งมอบ
ส่งมอบนะครับ
นี่
โอเคครับ
อุ้มถ่ายรูปเก็บไว้
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโออยู่
เดี๋ยว เอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้นะคะ
ครับ
หนึ่งสอง โอเค
โอเคครับ
ไหนๆแล้วอ่ะขอด้วย
ขอบคุณครับ
นะ
อ่า
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม